สวัสดีตอนเช้า ที่อึมครึม อากาศอึมครึม ฟ้าไม่โปร่งครับอึมครึมภาษาโคราช อยู่ไรมันคือเก่าแล้วครับ อันนี้ให้มาดู ป่า สวนข้างๆกันครับแกทำ ประมาณไร่นาสวนผสมนะครับปลูก ทุลงทุเรียนไป แล้วก็ฮอลแลนด์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็พันเข้าละนี่ก็ ก็ ถือว่าโอเคนะครับอยู่บ้านนี้ นี่เลยแก อยู่บ้านนอกเอง ปะวะทำไปหรอก ปะวะคือค่อยๆทำไปเด้อปะวะปะวะภาษาโคราช คอยฟังไปได้แกก็ชินในชายเนาะ นี่ก็มีบ่อครับบ่อนี่ไม่เคย แห้งนะครับน้ำ ดูดูรอบๆ ไหลสวน บ้านผมนะครับอำเภอวังน้ำเขียว บ้านผมอยู่ติดเขตคอนลีครับ คอนลีได้ เนี่ยพอพี่น้อง หิวอยากอะไรก็ปลูกเถอะขอให้มีบ่อเถอะมาลงมือทำก่อน เองก็ค่อยๆเป็นค่อยไปเอาครับ จัดสรรปันส่วนเอาเด้อ อยากปลูกอะไรอยากกินอะไรก็ปลูกเอาเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก หิวยาอะไรก็ปลูกก็โลด เหลือจากการกินก็ขายไป ก็ซ้ำนั่นแหละครับ นี่อะไรนะครับทุกวันนี้ วิวัฒนาการ ไปไกลแล้วครับเทคโนโลยี ปลูกของไว้ นี่ก็ของตรงนี้ผมก็จะทำนาครับประมาณสองไร่ครับเดี๋ยวปีนี้นะครับผมจะทำนา แล้วก็ ทิวนู้นก็จะซื้อยูคามาปลูกครับ ดูว่ามะม่วงต้นนี้หน่อยนะครับ ต้นน้อยจริงๆนะครับออกลูกแล้วไหม เออทุกวันนี้วิวัฒนาการไปเร็วครับยอมรับนี่ครับ นี่อีกเดือนหนึ่งก็หมดได้กินหน่วยแล้ววันนี้ดูเดิน ดูอะ ดูโทเว้ยทุกอย่างวิวัฒนาการไปไกลแล้วครับ ทุเรียนนี่ไม่ใช่อีกสี่ห้าปีก็ได้กินหน่วยแล้ววันนี้ ผมก็จะมีโครงการจะไปซื้อทุเรียนอยู่ครับ จะให้ป๋าแกอยู่นครศรีซื้อมาให้ครับแถวชุมพรทุเรียนชุมพร มาปลูกกับบ้าน ศึกษาไปก่อนครับตอนนี้ศึกษาจากผู้รู้ ทุเรียนว่าจะปลูกไว้กินแล้วครับจากต้นสองต้นนี้แหละครับ ดูว่า อยู่บ้านเองคนขยันไม่ว่าตายเลยครับแล้วก็เองก็มาประยุกต์ใช้จังนิดจังหน่อยไปเก๋ เห็นอะไรก็ปลูกมีอะไรก็ปลูก ปลูกไม่ใช่มันผิดหวังนะครับ แตงโมแตงโมอะไรเขาปลูกหมดด้วย มันก็ไผ่ ขออย่างเดียวคือระบบน้ำครับ แล้วก็เองก็รู้จัก จัดสรรปันทีเองครับ รู้ว่าทีเองเป็นยังไงเองก็ทำแบบนั้นครับ นี่ที่ผมสูงจากนู่นมานี่นะครับตรงนี้จะต่ำผมจะทำนาจะสองไร่ครับ ทำก็มาเพราะไม่ได้ซื้อเขาเขากินนี่นะครับ แล้วก็ ถ้า มีโอกาสได้ซื้องัวก็จะซื้องัวเลี้ยงสักสองตัวครับ ซื้อ ยากับยาธรรมชาตินี่แหละ นี่ก็แปดโมงแล้วตอนนี้ รถซาเล้งผมมาก็รถซาเล้งคือเก่า เมื่อวานนี่ก็ไปปลูกมันมา ไร่หนึ่ง ไปปลูกกับแม่สองคน แล้วก็ เขาก็จ้างไปเอาเขาอีกครับ ก็ได้พอค่ากับเขาลูกชายไป อยู่บ้านเองขยันไม่อดตายไม่ว่าจะอยู่ไหนนะครับ ขออย่างเดียวครับคนเรา ถ้าตัดสินใจทำอะไรเราก็ต้องทำให้มันจริงจังครับ อย่าไปทำเล่นทำหัว เพราะว่า ทุกอย่างที่เองทำ ที่เองสร้างนะครับ เองทำด้วยความหวังครับเองก็ต้องมา เสริมมาแต่งเอาครับ ยาลูกก็มาถาก มันไม่งามก็ฉีดฮอร์โมนมาใส่ปุ๋ยก็แค่นี้แหละครับมันมีอะไรมากมายแล้ว เนี่ยผมจะทำนาถึงนี่แหละครับปวกนี่แหละครับตัดไปนี่เลย เพราะไม่ได้ซื้อเขาก็กินครับ อยู่บ้านเอง ไม่อดแต่แนวกินครับ ผมก็ใช้ชีวิต อยู่ในเมืองมากับหลายปีแล้ว ปีนี้ปีแรกครับ มันก็ตะกุกตะกัก หมายความว่าตะกุกตะกักนี่หมายความว่าภาษาโคราชคือว่ามัน ยังไม่เขาลงเขาลอยนะครับ มันยัง ไม่เรียบร้อยดีนะพูดง่ายๆเลยตะกุกตะกักเออภาษาโคราช อันนี้มันหนองกับบ้านครับหน้านั่นแหละ แกปลูกให้ลูกชายแกสามไร่ นี่ก็ให้แกปลูกไว้เฉยนี่แหละครับ รถซาเล้ง <laughs> รถประจำกาย อยู่บ้างอะครับจะซาเล้งนะครับไม่ได้ครับอะไรนะครับ วันนี้เหนื่อยล้าครับขับรถมา หลายปีแล้วล้ารู้สึกว่าล้าครับร่างกาย นี่ครับมันผม ที่ว่าผมใส่ขิงงัวไป ตอนแรกว่าจะใส่สัก สิบยี่สิบต้นเลยครับนี่ใส่หมดแปลงนะครับ นี่ครับ ผมก็เลี้ยงปลาไว้ปลานิลกับปลาดุก ต้นสตอ จักมาอะไรจะได้ ได้กินไหม นี่ครับผมก็ จะทำกึ่งไร่นาสวนผสมเหมือนกันแหละครับ เลาะบ่อ นี่ก็ต้นขนุน จะกิ ตายไม่รู้นี่ขนุนมาปลูกไว้ พริก ละกุ้งละกอ นี่ก็เพาะเบี้ยพริกไว้ นี่นอไผ่นี่ก็เก็บไปแกงได้ครับแกงเปิดทุบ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  ทุบ ใส่อู้อร่อยจัง แกงแกงเปิ้ลไข่แกงเปิ้ลอร่อย นี่ครับบริเวณนี้ผมก็จะ ปลูกข่าด้วยครับบริเวณนี้ ผมจะปลูกข่า แต่ว่าต้อง พอกูมันเสร็จก็จะลงข้าวโพดแล้วครับก็จะปลูกข่าแถวนี้ลองดูกันจักงานหนึ่งครับลองลองดูเฉยแล้ว นี่ก็ จะปลูกพริกครับข้างบนขะเนิกนี่ ก็มะเขือละว่าไว้กิน เหลือจากกินก็ขายแค่นี้แหละครับ มันก็กำลังงาม เกิดมาเป็นคนเรามันต้องทำให้มันสุดครับ ได้ไม่ได้คอยไว้ที่ครับขอให้เราลงมือทำครับ โอเคนะครับนี่พริกผมที่ว่าพริกเลีย ผมก็มาถากมาอะไร ก็จะได้กินหน่วยเลยครับเนี่ยด้วย ก็นะด้วยทำเป็นเลนไปด้วยบ้านเอง โอ้ก็ตำลึง โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง ก็รอบๆสวนผมก็ซ้ำนี่นะครับ โอเคเนาะอย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมก็จะอัปเดต ไปเรื่อยๆแหละครับ ให้ดูกันว่า มันผมปลูกมันจะเป็นยังไงจะได้ผลดีหรือไม่ดีครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มงามแล้วครับ โอเคนะครับพ่อพี่น้องใครกำลังท้อแท้และสิทธิ์มันก็อย่าเพิ่งไปท้อแท้นะครับ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอแล้วครับ ไม่ว่าจะใครนะครับเจอทุกคนแล้วครับปัญหาคำว่าปัญหาเนี่ย ขอบคุณมากครับสำหรับการชมสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อครับพ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ